วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันที่ว่างงาน ทางพุทธศาสนาเราถือวัน เจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำเป็นวันพุทธศาสนางานของใจ งานเพื่อบุญเพื่อกุศล เข้าสู่ใจ อย่างทาง โลกเขาทั้งนั่นก็วันเสาร์วันอาทิตย์ถือเป็นสากล ทางพุทธศาสนาเราถือวันเจ็ด ค่ำแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำ เป็นวันบำเพ็ญคุณงามความดีเข้าสู่ใจ นอกจากนั้นก็เป็นวันหมุนติ้วเพื่อธาตุเพื่อขันธ์ แล้วก็มีความโลภ แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปให้ดีดให้ดีดไม่มีเวลาว่าง หกวันเจ็ดวันหมุนอันเดียว ส่วนสองวันควรจะแบ่งเอาไว้สำหรับเป็นวันเจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำเป็นวันผ่อนคลาย ให้เราได้บำเพ็ญการกุศลเข้าสู่ใจ ใจเป็นตัวสำคัญอยู่ในร่างทุกคนทุกคนใจอันนี้ไม่มีใครมองเห็นได้ง่ายๆมีพระพุทธเจ้า ลองลำดับลงมาสืบทอดมรดกอันเลิศเลอของท่านไว้ก็คือพระอรหันต์ นั่นท่านผู้ที่เห็นจิตรู้จิตเอาจิตไว้ได้ยกจิตให้พ้นจากทุกข์ คือมหานิพพาน นั่น จิตดวงนี้ไม่เคยตายท่านทั้งหลายให้จำไว้อย่าให้กิเลสหลอกลวงนะ จิตจิตคือตัวนักรู้มันอยู่ในกายของเรานี่ มัน ซ่านออกไปตามประสาทส่วนต่างๆซึ่งเป็นเครื่องมือของจิตนั่นแหละ ออกทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสสัมพันธ์ตรงไหนรู้ทั้งนั้นรู้ทั้งนั้นนี่คือกระแสของจิตออกมาจากจิตโดยตรง มีตัวนี้ไม่ตาย ออกจากร่างนี้ตายนี้แล้วไปเกิดที่นั่นตายนั้นไปเกิดที่นี่มีแต่ใจดวงเดียวนี้ โลกกิเลสมันตาบอด มัน มองข้ามไปหมดมีหนำซ้ำบอกว่าตายแล้วศูนย์ตัวมันนั่นแหละตายเกิดตายเกิดมากี่กัปกี่กัลป์ ให้กิเลสลบล้างร่องรอยของตนที่เคยเป็นมาว่าศูนย์ไปเสียหมด นี่ให้จำเอานะท่านทั้งหลายจำเอานะ พุทธศาสนานี้เลิศเลยสุดยอดแล้ว เกิดมาไม่มีวาสนาไม่พบ พระเราให้ตั้งใจปฏิบัติตัวให้ดีนะ บวชเข้ามาเพื่อสร้างความดีทั้งนั้นแหละ นับแต่วันบวชนี่เป็นวันสร้างความดีทั้งหมดละความชั่ว สร้างแต่ความดีความดี เฉพาะนักปฏิบัติเราจิตตภาวนาเป็นสำคัญมาก ศีลเรียกว่าบริสุทธิ์เต็มที่แล้วทุกองค์ทุกองค์นับแต่วันบวชมา จากนั้นให้บำเพ็ญทางสมาธิจิตทำใจให้สงบเย็น แต่ใจสงบเย็นแล้วเย็นไปหมดทั่วโลกนั่นแหละ แต่ใจร้อนแล้วก็เป็นไฟทั่วโลก ใจร้อนคือกิเลสเข้าเผา ใจเย็นคือน้ำดับไฟได้แก่ธรรม เป็นเครื่องดับกันอยู่ภายในตัว ยาตื่นโลกตื่นสงสารตื่นมากี่กับกี่กันหลอกกันมาอย่างนั้นมีแต่กิเลสพาหลอก เอาทำเขาจับบ้างจะได้ยับยั้งชั่งตัวได้พอประมาณหรือได้ดีหรือได้เป็นอย่างดี เราเกิดมาเกิดมากับบุญกับกรรม บุญกรรมคือบาปบุญ นั่นแหละพาให้เกิดมามีดีมีชั่วมีสูงมีต่ำ ให้บำเพ็ญทางดีนั่นแหละจะเป็น ความดีสำหรับหนุนจิตใจเรา ควรให้ว่าง ในปีหนึ่งมีกี่วัน เดือนหนึ่งควรจะได้สักสี่วัน เสาร์เช่นวันเจ็ด ค่ำแปดค่ำหรือสิบสี่สิบห้าค่ำเป็นวันอบรมจิตใจควรจะได้ ทางสากลเขาก็เรียกวันเสาร์อาทิตย์นี่เป็นวันหยุดงานเขา วันพุทธศาสนาของเราวันเจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำควรจะให้ได้ ความดีงามนี้เข้าสู่ใจจะขนไปให้ตั้งแต่ กิเลสตัณหาเสียหมดเอามาเลี้ยงธาตุเลี้ยงขันธ์ธาตุขันธ์ของเราท้องเท่านี้มันใหญ่โตอะไรตัวโลภนั่นแหละมันกินไม่พอตัวนั้นให้ระวังให้ดีนะทำโลกให้ร้อนอยู่ทุกวันนี้มีแต่ตัวโลภ เป็นบ้าอำนาจบ้าทุกอย่างขึ้นชื่อว่าสิ่งไม่ดีแล้ว มันหมุนติ้วเขาเลยละใจ จำให้ดีนะทุกคนทุกคนถือเธอใครจะถือพุทธศาสนาไม่มีขาดทุนศูนย์ดอก มีแต่ผลบวกผลบวกโดยถ่ายเดียวพุทธศาสนานี้ออกมาจากพระพุทธเจ้า ผู้บริสุทธิ์โดยแท้ เป็นพุทธศาสนาที่ เอกอุทีเดียวคือผู้เป็นเจ้าของศาสนาเป็นเป็นผู้สิ้นกิเลส ความโลภไม่มีความโกรธไม่มี ราคะตัณหาไม่มี ความลำเอียงนู้นเอียงนี้จึงไม่มีเสมอภาคคือธรรม ท่านผู้ใดนับถือพุทธศาสนาเรียกว่ามีลาภ มีวาสนา โดยลำดับลำดาไป พูดถึงเรื่องศาสนาไม่ได้ตำหนิติเตียน เราเอาหลักความจริงศาสนาศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน สอนด้วยอำนาจของกิเลสก็มีสอนด้วยอำนาจของธรรมก็มี แต่อาศัยคำว่าศาสนา เป็นประหนึ่งว่าเป็นธรรมไปเสียทั้งหมดความจริงไม่ใช่ คำสอนของกิเลสก็มีคำสอนของ ธรรมเขามี คำว่าธรรมธรรมของท่านผู้บริสุทธิ์ล้วนๆคือพระพุทธเจ้า เป็นคำสอนออกมาจากพระพุทธเจ้าและเป็นคำสอนที่เรียกว่าศาสนธรรมเป็นธรรมที่แน่นอนตายตัว นี่ศาสนาของกิเลสก็มี ผู้เป็นเจ้าของศาสนาเป็นคลัง ของเป็นคลังกิเลสแสดงออกไปจะเป็นกิเลสออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียกว่าคลังกิเลสโครงการของกิเลสศาสนาคำสอนของกิเลส อย่างนี้ก็มี ศาสนธรรมเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนของท่านผู้บริสุทธิ์อย่างนี้ก็มี แต่มีน้อยมากทีเดียว ที่เรียกว่าศาสนธรรม นั้นมีน้อยมาก ศาสนาของกิเลสนี่มีมากมายก่ายกอง แต่มันก็เป็นกรรมของสัตว์เราจะตำหนิติเตียนใครไม่ได้นะ มาเราเป็นกรรมนั่นแหละ กรรมของสัตว์เอง ที่จะให้ติดให้พันให้เชื่อถือในสิ่งไม่ดีทั้งหลายนี้ มันเป็นอำนาจของกิเลสมันดึงดูดได้ง่าย ส่วนที่จะให้เป็นไปในทางที่ดีที่ดีคือธรรมแท้นี้มีน้อยมาก เพราะงั้นผู้ที่ได้ เข้ามานับถือพุทธศาสนา แล้วจึงเป็นผู้มีวาสนาพอสมควร และวาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าไม่ใช่เอากิเลสเข้ามาเป็นศาสนาในหัวใจของพระกิริยาของพระเสียเท่านั้น ศาสนธรรมเป็นศาสนธรรมนำผู้ปฏิบัติให้เป็นผู้สวยงามมีความสุขสวยงาม ในความประพฤติกิริยามารยาทหน้าที่การงานถ้ากิเลสเข้าแทรกก็เป็นฟืนเป็นไฟไปนี่เอากิเลสนี่เข้าได้ทุกแง่ทุกมุมนั่นแหละ ศาสนธรรมจึงมีน้อยมากทีเดียว แม้ในตัวเราเองคนหนึ่งพระองค์หนึ่งเนี่ย ศาสนธรรมที่มีอยู่กับเรานี่จะมีน้อยมากนะ แต่ศาสนากิเลสมีมากมีมากแม้ในพระเรานี่เหมือนกัน เราต้องแยกออกไปให้เสมอภาคศาสนาของกิเลสคือกิเลสพาคิดพาอ่าน พาปรุงพาแต่งพาต้องการพาให้ดูให้รู้ให้เห็นให้สิ่งต่างๆพาให้อยากนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องศาสนาของกิเลสออกในหัวใจพระ แล้วก็กว้านเอาฟืนเอาไฟมาเผาพระถ้าศาสนธรรมก็คือความคิดที่มีสติมีปัญญาให้เป็นอรรถเป็นธรรมไปล้วนๆมีความสังรวมระวังตน นี่เรียกว่าศาสนธรรม พระองค์หนึ่งก็มีศาสนธรรมขึ้นเรื่อยๆถ้ามีความสังรวมระวังสติ สำคัญมากนะ สังวรธรรมความสังรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องเอาสติเป็นผู้ระมัดระวังรักษาถ้าไม่ใช่สติแล้วไม่ทันเป็นศาสนาของกิเลสไปหมดนั่นแหละ นี่อย่างเราอยู่ในทั่วกันเวลานี้คือแยกธรรมเป็นประเภทประเภท ครับถ้าแยกธรรมเป็นส่วนละเอียดออกมาจับ ธรรมส่วนหยาบกิเลสส่วนละเอียดแทรกอยู่ในนั้น ส่วนมากมักจะมีแต่ศาสนากิเลสอยู่ในตัวของพระของเณรเรา ศาสนธรรมจะมีน้อยนี่ฟังให้ดีนะคำนี้เคยพูดที่ไหน ศาสนาของกิเลสนี่มันจะพาคิดพาปรุงพาแต่งแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นสอนตัวเองนั่นแหละจูงตัวเองนั่นแหละไปเรื่อยๆนี่ศาสนธรรมคือเตือนตัวเองเรื่อยได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรก็ในพินิจพิจารณาเวลานั้นจะมาถ่ายภาพนะ โอ้อย่างนี้แหละนี่แหละศาสนากิเลสหรือศาสนธรรมนี่กำลังเทศอยู่นี่ภาพออกมาแล้วเป็นข้าศึกต่อธรรมในการเทศ อย่างนี้แหละเห็นไหมล่ะดูสินะ มันแทรกอยู่นี่แหละเวลาฟังเทศมันก็แทรกเข้ามา อย่างนี้แหละ ผู้สังรวมตนให้ ได้ตามธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นลำดับลำดาไป แล้วก็ผลที่ปรากฏก็เป็นพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ นี่เรียกศาสนธรรมเป็นลำดับลำดาไป จนเป็นศาสนธรรมล้วนๆเต็มอยู่ในหัวใจ สอนโลกไม่ผิด ถ้าเป็นศาสนากิเลสสอนโลกผิด พลาดเพราะตัวเองพาให้ผิดนะ ให้ท่านเป็นล่ามพูดให้ฟังเสียเนี่ยถ้าจะเป็นล่ามก็พูดให้ฟัง นะเป็นล่ามพูดให้ฟังเป็นภาษาอินโดนีเซียเหรอ
ครับผมเคยไปอยู่สองปีตั้งแต่สิบเก้าปีแล้วล่ะผมผมก็ห่างมานานแล้วช่วงนี้ผมไปอยู่ฮ่องกงครับผม
ฮะ
หลวงปู่ศรีให้ผมไปอยู่ฮ่องกงสิบปีแล้วครับผม
อืม
แต่ก่อนผมเคยไปอยู่อินโดนีเซีย ตั้งแต่ปีสามสิบครับ อยู่สองปี
อืม แล้วก็พูดภาษาอินโดนีเซียได้เรียบร้อยนะ
ก็พอได้ครับก็
อืม
ไปอยู่ฮ่องกงก็พูดภาษากวางตุ้ง
อ๋อ นี่คล้ายกับกงกอกก็มากงคือวัดป่าอากาศนะ เราไปเอาไอ้บุกกี้มาพูดกับภาษาบุกกี้ได้เรื่องไหมไม่ได้นั่นน่ะต้นกอกตรงนี้ เข้าใจไหมอ่ะ เราพูดตามความจริงนะ นี่เราเราไม่เสียตรงที่เราไม่ค่อยรู้ภาษาอื่นๆมากนะ มีแต่รู้ภาษาของเราเองเดียว รู้ภาษา อื่นๆไม่มากนี่ก็จะเป็นประโยชน์ มากเราจะเห็นได้ชัดเจนเวลาเราไปประเทศอังกฤษนะ ไปที่แรกพวกฝรั่งมังค่าไม่ค่อยมามากนะ ท่านปัญญาเป็นล่ามเพราะท่านปัญญาเป็นชาวอังกฤษนะ มันไปที่แรกก็ไม่ค่อยมากนะ ไปมากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มเต็มหมดเลย มีแต่ฝรั่งมังค่าเก้าอี้ไม่มีความหมาย เก้าอี้ที่นั่งที่นั่งเขาไปมานั่งที่ไหนนั่งแทรกลง ได้เลยเหมือนผ้าพับไว้นะ เป็นหนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวัน ที่แรกเขาบอกเขามาสังเกตการ ผู้มาสังเกตการก็มีนะ ครั้งต่อมาต่อมาเนี่ยคำว่าสังเกตการเลยหมดไปไปไม่มาอยู่ไม่ได้ อยากมาอยากฟัง เนี่ยท่านปัญญา ชาวอังกฤษเป็นผู้เป็นเป็นล่ามแปลให้ฟัง ถ้าเป็น เราพูดทีเดียวเป็นภาษาอังกฤษเลยจะมีรสชาติมีน้ำหนักมากกว่านั้นนะ เนี่ยเราไปเพียงเท่านั้น ก็เห็นประโยชน์มากมาย พวกชาวอังกฤษโอ้ พออกพอใจ เวลาจะมานี่น้ำตาพัง เราลาจะมา นั่นก็อย่างนั้นแหละ ทำเข้าที่ไหนสนิทกันได้ทั้งนั้นนะ อืม ไม่ว่าชาติชั้นวรรณะที่ไหนที่ไหนทำเข้าได้หมด เข้าได้สนิทสนิทคือธรรม เพราะงั้นจงใครมีธรรมตัวเองก็สนิทใจตัวเองสมาคมกับผู้ใหญ่ต่างคนต่างมีธรรมก็มีความสนิทกัน ทั่วโลกนี้ถ้ามีธรรม ในใจในใจแล้วโลกจะไม่เกิดความเดือดร้อนไม่รบราฆ่าฟันกัน ต้องรู้จักเฉลี่ยเผื่อแผ่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับธรรมสมานได้หมด ธรรมเป็นเครื่องสมานไม่ใช่ทำความแตกร้าวความแตกร้าวเป็นเรื่องของกิเลสตัณหา ธรรมนั่นเป็นความสมัครสมานสมมติว่าอะไรผ้าไม่ดีเราก็เย็บก็ปะก็ฉุน สมัครสมานอย่างนั้น แต่ที่เหลือนี้มันจะฟันมันจะเผาไปเรื่อยๆนั่นเป็นอย่างนั้นนะ ดีแล้วให้ตั้งหน้าปฏิบัตินะ พระเรานั่นแหละจะให้ความร่มเย็นแก่โลกนะ คือพระปฏิบัติดี พระพุทธเจ้าท่านว่าสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติตรงปฏิบัติดี ปฏิบัติ เป็นที่น่าเคารพเลื่อมใส เป็นผู้ควรแก่ทักษิณทาน คือเป็นผู้ปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลของธรรมซึ่งเป็นกรอบที่สวยงามมากที่สุด คือกรอบของศีลของธรรมรั้วศีลรั้วธรรม เป็นรั้วเป็นกำแพงที่สวยงามมากทีเดียว เราปฏิบัติให้ถูกต้องตาม แบบฉบับของพระพุทธเจ้าแล้วก็เท่ากับเราไปกับองค์ศาสดาเราไปที่ไหนเท่ากับเรามีศาสดาติดตัวไปด้วยเรา ธรรมและวินัยนั่นแหละเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้า เรามีธรรมมีวินัย มีความสังรวมตามหลักธรรมหลักวินัย ก็เท่ากับเรามีพระพุทธเจ้า เป็นผู้นำไปด้วย นั่น ถ้าพากจากธรรมจากวินัยแล้วเรียกว่าขาดที่พึ่ง ธรรมก็ไม่สมบูรณ์แบบนะเป็นพระไม่สมบูรณ์แบบเป็นพระจอมปลอมไปเลยปลอมจากธรรมจากวินัยแล้วก็ปลอมไปหมด ถ้าเป็นธรรม ปฏิบัติให้ถูกต้องตามวินัย ธรรมวินัยแล้วเรียกว่า เป็นพระที่สมบูรณ์แบบเท่ากับศาสดา ติดตัวไปด้วย คือธรรมและวินัยนั่นแหละที่ท่านประทานไว้ให้เป็นศาสดาแทน ศาสดาของพวกเราทั้งหลายของพระแต่ละองค์ละองค์ ให้ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยซึ่งเท่ากับ ตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกฝีก้าวเลยถ้าห่างจากนี้แล้ว ไม่มีหวัง มรรคผลนิพพานจะไปหวังเอาตามดินฟ้าอากาศ ที่ต่างๆไม่มีหวังหวังอยู่กับธรรมกับวินัยขอให้ปฏิบัติถูกต้องตามธรรมวินัยนี้ เรื่องมรรคผลนิพพานจะเกิดขึ้นที่นี่ที่นี่แห่งเดียวไม่เกิดขึ้นที่อื่น อย่าไปถามหามรรคผลที่นิพพานที่ไหน ให้ถามดูกับธรรมกับวินัยของตัวเองว่ามีส่วนบกพร่องตรงไหนให้รีบแก้ไขดัดแปลง ซ่อมแซมขึ้นมาให้ดีขึ้นนี่ศาสดาของเรา คือธรรมคือวินัยดีขึ้นในตัวของเรานี้ ไปที่ไหนก็ชุ่มเย็น เป็นสุขไปหมด เนี่ยเป็นแบบฉบับตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นแบบฉบับของคนอื่นได้เป็นอย่างดี นี่แหละ หลักพุทธศาสนาคือพระเป็นผู้นำของประชาชนไปอยู่ที่ไหนตั้งบ้านตั้งเรือนที่ไหนมีวัดวาอาวาสเพื่อมีพระมีเณรกราบไหว้บูชาได้ทำบุญให้ทาน เป็นที่ชุ่มใจชุ่มใจนี้ชุ่มดีกว่าอย่างอื่นอย่างใด ไม่มีอะไรเลิศเลอยิ่งกว่าความชุ่มใจด้วยอรรถด้วยธรรม ไปที่ไหนอยู่ที่ไหนเย็น พระเราไปอยู่ที่ไหนถ้าปฏิบัติตามธรรมตามวินัยนี้แล้วก็เท่ากับ เรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในนั้นพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในนั้นหมด เราก็มีความภาคภูมิใจในตัวของเราเองไม่มีที่ต้องติ คนอื่นได้พบได้เห็นสัมผัสสัมพันธ์เข้าก็เกิดความเคารพเลื่อมใสเป็นบุญเป็นกุศลต่อจากเราไปอีกไม่มีประมาณ นี่แหละพระจึงอยู่ที่ตรงนี้นะสะอยู่ที่ธรรมวินัย นี่แหละคือศาสดาของเราอย่าไปมองที่ไหน ให้ข้ามเกินธรรมวินัยไปให้ปฏิบัติอยู่ในกรอบของธรรมของวินัยเท่ากับมีศาสดาติดตัวของเราไปตลอดมรรคผลนิพพานก็ติดไปด้วยนั้น อย่าไปหามรรคผลนิพพานที่อื่นที่ใด ให้หาเอากับธรรมกับวินัยของพระพุทธเจ้านี้แหละแนวทาง ที่ถูกต้องดีงามเพื่อมรรคผลนิพพานอยู่จุดนี้ พากันตั้งใจปฏิบัติให้ดี มรรคผลนิพพานไม่มีการสถานที่เวลาเวลา อยู่กับผู้ปฏิบัติเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่ากับตักตวงมรรคผลนิพพานเข้าสู่ใจของเราตลอดเวลา นี่ละเราเย็นแล้วไปอยู่ที่ไหนก็เย็น พระเป็นแนวหน้าเพื่อความสงบร่มเย็นแก่โลกทั่วๆไป คือพระพุทธศาสนาพระในวงพระพุทธศาสนาพระนอกนั้นเราไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องศาสนานอกนั้นเราไม่ได้เกี่ยวข้องเราพูดถึงเรื่องพุทธศาสนาของเราที่เป็นศาสนาคู่โลกคู่สงสารอย่างแท้จริง ไม่มีการหลอกลวงต้มตุ๋นในแง่ใดแง่หนึ่งซึ่งเป็นกลมายาของกิเลส ออกจากศาสนานั้นๆแล้วทำโลกให้เสียได้มากมาย แต่พุทธศาสนานี้ไม่เสีย ถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วไปจะมีความชุ่มเย็นเสมอหน้ากันไปหมดนะ เออจะให้พร อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สาเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง เออแต่นั่นละ เออเอาไปไป ที่ผมพูดธรรมะวันนี้ก็ เข้าใจดีอยู่เหรอ
ครับผมเข้าใจดีเลยญาติโยมก็เข้าใจ
เออเอาไปละ เอออืมไป